ค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้กับผ้าพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนนะคะ มาพบมาพ้อกับแม่จ่อยค่ะมื้อนี้ทางเบิกทรัพย์นาคีหูยินว่าเพิ่นได้เลขซองลูกส่งมาให้แต่เกาหลีเด้อค่ะงวดที่แล้วให้มาหนึ่งศูนย์เจ็ดพี่น้อง เพิ่นก็ได้กันเบิดบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ เบิกทรัพย์นาคีก็จะบ่พลาดนะคะ เพื่อจะมาสอบถามแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทั้งบ้านนำเด้อค่ะเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนำเด้อค่ะ สิพาเขาไปสอบถาม แม่จ่อยเนาะค่ะ เพิ่นสิว่าเลขซองในงวดนี้เพิ่นจะส่งมายังลูกเพิ่นส่งมาแต่ทางไกลเด้อค่ะ ค่ะทุกคลิปทุกแนวทางมีความเสี่ยงให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเฮามักแนวทางก็ตามเพิ่นได้นะคะ เหมาะเหมาะกับ สิบแปด ปีขึ้นไปเด้อค่ะต่ำกว่า สิบแปด ก็ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะเนาะ เข้าไปฟังแม่จ่อยพร้อมๆกันนะคะ เพิ่นสิว่าจังใดในงวดนี้นะคะ เลขซองซองส่งมาทางไกลมาจากเกาหลีนะคะ เขาถือกันเบิดบ้านค่ะ คุ้มนี่ถือเบิดพี่น้อง แอดหงยินข่าวกับบอซ่านะคะ รีบเลยค่ะมือนี่เขาไปฟังเนาะค่ะเนาะค่ะโอปอก็เตรียมสมุดจดแล้วพี่น้อง
อุบลก็มีเลขซอง
โอ้ตอนนี้เฮาอยู่อุบลเนาะโอปอ
ครับผม
เฮาอยู่อุบล
เพราะว่ามีสายรายงานว่าเลขซอง
ซองมาทางไกล
แม่จ่อย ครับผมเข้าประจำ
มาแต่เกาหลี
ใช่วันนี้ก็ตามถึงบ้านเลยครับผม
ค่ะ มาฮอดอุบลเด้อพี่น้องสายลุยเด้อมื้อนี่เข้าไปนำกันพี่น้อง
สายลุยสายลุยอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ไปฟังว่าสิเป็นจังไดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่จ่อยเนาะค่ะป๊าดคือผ้าหมู่ผ้าพวกถือคักแท้แม่งวดที่แล้วอัน เป็นเด็กฝันบ่ค่ะหรือจังใดงวดที่แล้ว
โอ้ย เลขนั้นลูกน่ะเพิ่นส่งมาแต่เกาหลีมาให้หั้นนะค่ะ
ป๊าดโอ้ลูกไปทำงานเกาหลีบ่แม่
แม่นค่ะ
ไปหลายปีแล้วบ่แม่
ไปสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วเด้ค่ะ
ป๊าดคุณแม่อยู่บ้านกับไผล่ะคะนี่
อยู่กับลูกกับหลาน
อืมคือเพิ่นส่งตรงมาจากเกาหลี บาดนี้แม่ก็มาเว้าให้หมู่ฟังค่ะเลขซองมาจากเกาหลี
จ้ะ แม่นค่ะ
เลขดังบ่แม่
ก็ก็ว่าดังอยู่ทางเพิ่นเนาะอยู่เพิ่น้ก็เลยบอกว่าแม่
โอ ค่ะ
ซื้อเบิ่งแหน่เด้อแม่ เลข อันศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
งวดที่แล้วน่ะ อ
แม่นค่ะงวดที่แล้ว
ื มบ่หลายตัวได้อเหรอแม่
จ้า
ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
จ้า
เอ้า ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวแม่เนี่ย
แม่นอยู่ค่ะ
ป๊า ดได้คักเลยเขาถือกันหลายบ่ค่ะไทบ้าน
<laughs> เขาเจ้าก็ถูกหลายอยู่เดะค่ะ
ป๊าดเป็นคนดังไปเลย <laughs> บาดนี้อัน คุณแม่แหละก็ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว
ได้อยู่ค่ะได้เลขล่างนั่นลอตเตอรี่สามใบ
โอ้ได้ลอตเตอรี่
แนวแม่กับคนบ่มักซื้อแห้งปานใดเนาะค่ะเนาะก็มีแต่เว้าสู่หมู่ฟังนะ
ค่ะ อืม จ้า ซื้อตามงบเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าฝันบ่ฝันเกี่ยวบ่ยามได้เลขมา
ก็บ่ฝันเลยค่ะก็แบบว่าบ่ฝันบ่หยังแต่ว่าหันเลขอันบนก็ได้แน่เนาะก็ถือว่าก็ได้แน่พอได้ใช้หั้นนะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ก็คือบ่ฝันเอาแต่เลขลูกสาวส่งมา
แม่น ลูกชายลูกชายส่งมาจ้า
ลูกชาย โอ้ยลูกชายลืมถามว่าลูกสาวลูกชายเนาะแม่
แม่น
กินข้าวเช้าไปละค่ะเนี่ย
กินละค่ะ
<laughs> มารบกวนแต่เช้าพอดีมาทางพี่พอดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็มารบกวนแต่เช้ากินข้าวเช้าเรียบร้อยเนาะแม่
จ้า
อายุจักปีละคุณแม่จ่อยเดี๋ยวนี้
อายุหกสิบห้าปีค่ะ
อาหกสิบห้าแล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
แม่นแข็งแรงคือเก่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำบ้านเฮ็ดสวนนี่บ่แม่ปลูกมันนี่บ่
เฮ็ดไร่มันค่ะ
อาเฮ็ดไร่มันพุ่นเด้อพี่น้องคุณยายเพิ่นแข็งแรง
<laughs>
อันนี้คุณแม่จ่อยเนาะค่ะเนาะ
จอย จอยสมภารค่ะในเฟซนั่น้ชื่อจอยสมภาร
โอ แม่จ่อยแม่จ่อยสมพาน
จ้า
อืม
ชื่อจริงชื่อสมภารนะก็เลยใส่เฟซว่าจอยสมภาร
ค่ะ โอ้ มีเฟซพร้อมนะคะ
แม่นค่ะ
ค่ะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมเนาะแม่
จ้า
ค่ะอยากมาตามสอบถามฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทางไกลทาง เอฟ ซี นี่ล่ะค่ะแม่อันว่าเลขแม่เขาดูดูว่าสั่น
เข้าอยู่ค่ะ
ยินข่าว เขาดูแม่นบ่ค่ะ
แม่นชุดก่อนนั่นก็สองงวดซ้อนก็ก็มาหลุดงวดว่างหันก็เลยมาเข้าอีก
โอ
คันเพิ่นได้เข้างวดหนึ่งแล้วปกติเพิ่นก็สิเข้ามาซ้อนจั่งซั้นนะ
้ ปาด
บางเทื่อเพิ่นก็ออกสามตัวตรงนะบางเทื่อ
ปาด
มันก็เป็นแบบนั้นล่ะ
สามตัวตรงกับเขา
อันนี้สามตัวตรงเพิ่นให้มาอยู่หันจักสิแบบใดเนาะแม่ก็บ่มักซื้อปานใดนะสามตัวเพิ่นให้ห้าเพิ่นให้ห้าหกสี่
จ้า ห้าหกสี่ส่วนมากเลขสิมาสามตัวหรือสองตัวแม่
มาสองสามนี่สิบ่ค่อยเข้าแม่น
มาสอง สามนี่สิเป็นส่วนน้อย
แม่น
แต่กับเขาคือเก่า
เข้า
ก็มีสิทธิ์เขา
เข้าอยู่เข้าดูอยู่ค่ะ
เขาดูอยู่เอ้าบานแสดงว่ามาทั้งสามตัวสองตัว
แม่น ชุดศูนย์สามนั่นก็เข้าชุดอัน
อืม
เก้าสองนั่นก็เข้าหรือสองเก้าก็เข้านะสุดก็ได้
ค่ะ เขาดูอ้าวน่าสนใจได้อค่ะโอปอ
มาหลุดมาหลุดบางงวดก่อนไปเท่าไหร่
ครับผม
บานนี้ส่วนมากจะรุดจักงวดแม่
งวดบางหันก็เข้า
รุดงวดเดียว
งวดเดียว
สิบงวดรุดงวดเดียว
ลางเทื่อก็สองเทื่อก็งวดเดียวมันก็เป็นแนวมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ
โอ้ค่ะ
ครับผม
แนวมันคือว่าหั่นล่ะ
ค่ะ นี่ก็คุณแม่จ่อยก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้า
บาดนี้นอกจากเลขสามตัวที่เพื่อนให้มาเป็นห้าหกสี่เนาะแม่นบ่ค่ะ ห้าหกสี่
เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเด้อคิดเบิ่งใหม่ก่อนแม่ก็จำบ่ได้ปานใดอัน
บาดนี้เลขสองตัวเด็กคุณแม่
หกเก้า ห้าหกเก้าพี่น้องมันเป็นหกสี่
ห้าหกเก้า
นั่น
แม่นห้าหก
เอ้า
อ้าวเลข
เก้าแบบว่า
ฮ้วยคือได้หลงเว้าออกมาจั่ง
เพิ่น
เอา
ซี้ล่ะ
เออ
สองอัน
เอา
เนาะ
หลง
เอาสองอันโลด
เลยทีเนี้ย
แนวเฒ่าแล้วเนาะมันก็หลงคือว่าหั่นล่ะ
โอ้ห้าหกเก้านี่สิวงไว้เด้อสันแม่
เออ ตัวหกสี่นั่นบ่หลงตัวนั้น
อืม เอากันไว้มันได้รุดมาล่ะ
แม่น
เลขรุดจากปากแม่จ่อย
<laughs> แบบแบบว่าเพิ่นสิเอาเก้าไว้ท้ายไว้ท้ายหั่นนะคู่โต
ค่ะโอ้ บาดนี้อันสองสองตัวนี่มีบ่แม่
ห้าเก้าสี่เก้าหกเก้า ค่ะ
สองตัว สองตัวล่าง
ส่วนมากนั่นสองงวดก่อนเพิ่นเพิ่นออกเลขล่างก็มาหลุดงวดหนึ่งก็มางวดนี้เพิ่นก็ออกเลขบนเนาะงวดบางหัน
อืม อืม อืม
ออกเลขบนนั่นล่ะค่ะ
เลขสองตัวมีบ่
เพิ่นออกบ่ถึงบนถึงล่างบางหัน
โอ
เพิ่นอ้อกถึงบนถึงล่างแม่นแต่ว่ามันศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดถึงบนถึงล่างนะ
ค่ะ
ครับผม
งวดบางหัน
งวดนี้ให้มาห้าหกเก้า ให้ตัดเลนเอาบ่แม่
บ่ซุมนั้นบ่ตัดเพราะเพิ่นตัดออกมาแล้วมันสิมี
โอ้ ตัวใดเพิ่นตัดแน่
มันสิมีสี่เก้าหกเก้าห้าเก้ามันสิมีซ้ำ
สี่เก้าหกเก้าห้าเก้าโอ้เพิ่นตัดให้แล้วพี่น้อง
เออนั่นล่ะซ้ำนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าคันแม่นว่าผู้มักซื้อก็เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ดอกแม่หั้นโอ๊ยเนาะซื้อไปพอปานนั้นนะ
ตามมันงบเนาะแม่ก็บ่ได้มีเงินซื้อหลายคือว่า
พอได้ใช้ได้แม่น แม่นอยู่ดอกบ่มีเงินซื้อคือว่านั่นล่ะ
จ้า ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ผู้บางท่านเพิ่นก็มีทุนทรัพย์เพิ่นก็ซื้อหลายเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
เมื่อนี้ก็ได้มาทางบ้าน อันนี้ก็อยู่อุบลเด้อค่ะเซียนทางอุบลเด้อค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มากะบ่พลาดยินข่าวเขาซาตึมตึมเบิดบ้านได้แม่ เขาว่าอั่นเลขแม่จ่อยนี่คักอีหลีว่าซั่นคักอีหลีว่าซั่นเข้าตลอดว่าซั่นมาซั่นแล้วคุณแม่บาดนี้
จ้า
อยากฝาก เอฟ ซี ทางไกลพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้างวดว่างหั้นแหล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างถือว่าดีหลายอยู่เลขก็บ่หลายตัวเนาะหมู่หมู่เพิ่นก็เอาไปนำหลายคนอยู่เดะ
ค่ะ อืมเสียดาย ว่าสิมาอยู่เด้ อืม ว่าสิมาอยู่ก็เลยบ่ทันได้ได้เวลางวดบ่หันก็ได้ค่ะ ขอบคุณแม่จ่อยหลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้าสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆค่ะ แบ่งปันแนวทางให้ไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
มีโอกาสเขามีโอกาสหลุดค่ะผู้หมุน
อันเข้าบ่เข้าบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันมีเข้ามีหลุดคือว่าหั้นล่ะ
ผู้หมุนอยู่บางกอก ค่ะ ผู้บอกอยู่อุบลนี่ล่ะเนาะแม่ แต่ว่าบอก
จ้า
ให้มาฮอดพี้แหน่เนาะ
แม่น <laughs> ไปสู่หมองสู่บอนพี่น้องเอ้ยหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ
จ้า
ชอบไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่จ่อยนำเด้อค่ะ เด้อแม่จ่อยสมพานค่ะเซียนอุบลนะคะ ค่ะขอบคุณแม่จ่อยหลายๆเด้อค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ เป็นจังไดพี่น้องเลขซองเซียนอุบลนะคะซองทางอุบลก็มีเด้อค่ะ พี่น้องส่งตรงมาจากเกาหลีว่าซั่นค่ะ เขาถือกันเบิดหมู่บ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องแอดกะบ่พลาดที่จะติดตาม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีพ่อแม่จ่อยสมพานนะคะ เอาแนวทางมาฝากห้าหกสี่นี่คือเพิ่นหลงเว้าแต่รอบแรกนะคะ ก็เลยจดไว้เลย แต่ว่าวงกลมไว้คือเลขเพิ่นส่งมาจากเกาหลีห้าหกเก้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดออกมาให้สองตัวนี่สี่เก้าหกเก้าห้าเก้านะคะพ่อแม่พี่น้อง มักนะแม่สมพรกับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะเมื่อนี้เบิกทรัพย์นาคีขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทั้งบ้านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกะขอให้พ่อแม่พี่น้องเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีโชคมีลาภมันหมานกันสู่ผู้สู่คน แคปไว้จดไว้เด้อค่ะสัวสิฮอดมือมันสิลืมนะคะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ